Affirmative.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม SCUM วิวพระอาทิตย์จะตกดินอีกแล้วจ้า ใช่5 ทุ่มแล้ว ดู KJ แต่งชุด ว้าว สาวชุดแดงอย่างสวยค่ะ คุณเมเลอร์ไปเอาชุดเกราะในรถค่ะ กล่อง 01 001 แล้วก็อย่าลืมเอาปืนทอมสันไปด้วยนะจ๊ะ KJ จะเอารถสามล้อไปเสริมสวยค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวแน่ขอใส่ชุดก่อน ปืน กระเป๋า ปึ๊บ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 เรียบร้อยได้ยัง เรียบร้อยแล้ว ว้าว พร้อมออกศึก ปืนทอมสันกับแมกกาซีนด้วยจ้า เสื้อเกราะซื้อมาให้แล้วค่ะ อยู่ในรถ นี่กล่อง01นี่ค่ะ ในนี้ก็มีนะ ทอมสันน่ะ คุณมาเลอร์ใช้ในนู้นแหละ อันนี้เอาไว้ให้หนู เดี๋ยวหนูใช้เองในรถน่ะ เห็นไหม มีไหม
ครับ
โอเค สีดำ เอา magazine ไปเพิ่มยัง magazine อยู่ในนี้ก็มีนะ อ๋อ ไม่ต้องใช้ทอมสันก็ได้นี่ อันนั้นก็มีนี่ หรือว่าใช้ทอมสันคะ M249 อยู่ไหน
อยู่ในตู้
โอเค งั้นใช้ทอมสันก็ได้ มันมีที่เก็บเสียงไหม แต่ทอมสันไม่มีที่เก็บเสียงนะ
ไม่มีนะ
เดี๋ยวหนูดู M249 ก่อน อ๋อ M249
ให้พกก็ได้
มีที่เก็บเสียงค่ะ เอาอะไร
เอาที่มีที่เก็บเสียง
นี่มาเอา เดี๋ยวหนูเอาให้ มีที่เก็บเสียง แล้วก็มี Red Dot อ่ะ แล้วก็เอาไฟไหม เอาไฟด้วยดีกว่า ไฟอยู่ไหนคะ ไฟ เอาไฟ พร้อมกับแบตเตอรี่ นี่ค่ะที่โต๊ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยววางให้จ้ะ แบตเตอรี่ ไฟ red dot ที่เก็บเสียงนี่ M249 เรียบร้อย อยู่ที่พื้นนี่จ้ะ
ครับ
อุ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงอยากได้ซองมีดอะซองมีด
ซองมีดไม่มี
พังละ
เดี๋ยวซื้อให้ค่ะซองมีดไม่มี มีเหรอ
ไม่มีครับ
เอาทิ้งไว้เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาเอา
ค่ะเดี๋ยวไปหาเอา มาเก็บใส่กระเป๋าก่อนจ้า จะตี 3แล้วมันจะเซิร์ฟจะรี อีกไม่กี่นาทีเซิร์ฟก็จะรีแล้วค่ะน่าจะตี 3นะถ้าจำไม่ผิดนะ <gasps> ตี 3แล้วเหรอ ได้แล้ว ดิฉันเล่นจะเช้าอีกแล้วทุกคน
มันใช้ M มันใช้ MK Suppress เอ้ย M18 เหรอ
Yes sir
MK18
Yes sir ใช่ค่ะ
ใช้ด้วยกันได้เฮ้ย
หนูก็ใช้อยู่ นี่หนูก็ใช้อยู่
เฮ้ย
สุดจัด ยา มีแมกกาซีนกี่อันคะ
เออ
ตัวเนี้ยมี
มีอันเดียวครับ
เอ้ามีอันเดียวได้ไงแอดมินแจก2อันอีกอันไปไหน
อยู่ในรถมั้งในกล่อง
อ๋อนี่ ในกล่อง อีก3อันนี้คือของหนูเอาไปได้เลยเอาไปให้พอเพียงพอค่ะ โอเค
อืม
โอเค
หมดละ
แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ในรถเดี๋ยวเรารอก่อนไหมรอเซิร์ฟรีก่อนเราค่อยไป
ครับ
โอเคค่ะ ไป ทุกคน KJ จำผิดค่ะ <laughs> เซิร์ฟมันเพิ่งรีตอน5 ทุ่มนี่น่ะนี่เวลาเพิ่งผ่านมาไม่นานยังไม่รี จะบ้าไปแล้วเราก็รอตั้งนาน <laughs> รอจนมืดแหมเฮือ ป่ะ let's go โหดูชุดเธอสิ อายา เราจะลัดเลาะไปค่ะเดี๋ยวหนูขับพาไป เอ้าลืมเปิดไฟแล้ว ขับรถไม่เปิดไฟคือฉันเองค่ะบ่แม่นผู้ใดดอก บึ้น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  ค่อยๆไป ตั้งสติขับรถ คันนี้มันจะหักยากนิดนึงทุกคน มันเหมือนรถพ่วง ที่พ่อเอาไปแต่งที่บ้านเหมือนกันนะเนี่ย หักยากๆมอเตอร์ไซค์ แต่ KJ ไม่เคยขับหรอก
มอเตอร์ไซค์ห่าง
แม่บอกว่ามันขับยาก แม่ยังไม่ขับเลย อ๋อ ได้เลยพี่ บึน เดี๋ยวนะผมจะ ไปทางนี้ก็ได้ อ๋อ จะรอดไหม EP นี้ ต้องลัดมาทางนี้แล้วแหละ ถอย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  ต้องแตะเบรกไว้เรื่อยๆนะ ตกน้ำไปเนี่ย นี่ทางนี้มันมีอยู่นี่นะ บึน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  เลยน้ำยังคะ อ๋อเลยแล้ว โอเค นี่เลย แมน เออ เข้าเต็มลำ นี่เลยพี่ ถึงแล้ว ผมก็จะตีโค้งตรงนี้ อ้าว
อ่ะอ๋อ
อ้าว อ๋อไม่ใช่ นี่เราเลยแล้วนี่ เลยทางโค้งแล้วใช่ไหมคะ เลยแล้ว
ครับ
เอ้า ทางไหนวะ โอ้ยังบ่ทันได้ฮอด ใช่ไหมวะ เออใช่ใช่ยังไม่ฮอด ยังไม่ฮอด ข้างหน้า ข้างหน้า เย้ มาถึงแล้ว เห็นไหม ลัดมาแป๊บเดียว บึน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  บึนบึนบึน มาตอนกลางคืนบรรยากาศไม่ดีเลยขับมอเตอร์ไซค์อ่ะ มันเหมือนแบบ มันผีจะหลอกข้างทางเสมอเลยนี่ มาแล้วครับพี่ เรียบร้อยเข้าสู่ถนนหลักแล้ว ผมพร้อมที่จะซิ่ง โอ้ 80 กิโลต่อชั่วโมงอยู่นะทุกคน มันเร็วอยู่นะคะ คุณซื้อแกงทำไมมันเร็วจังวะ <laughs> KJ จะเอาไปซ่อมเพื่อที่ KJ จะได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปขายของมันจะเท่ๆนิดนึงอ่ะทุกคน ขับรถกระบะมันชิลเกินไป มันไม่ระทึกคึกโครม <laughs> อุ๊ย เธอกับโพสะพ่อนี่เดี๋ยวจะมาสถานีตำรวจตรงนี้ค่ะทุกคนที่ผีเยอะเนี่ย KJ จะตุยเพราะผีหรือเปล่า KJ ว่ามีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์ที่สิตุย บ้านบ้าน เราจะไปฝั่งขึ้นโนนหรือเราจะไปฝั่งซ้ายดีกว่า ด้านบนเนินน่ะมันกลัวมันไต่ไม่ขึ้นนะรถคันนี้ มันจะไต่ขึ้นไหมทุกคนว่าเดี๋ยวลองดูนะลองดูนะ มันจะขึ้นได้ไหม เออเหยียบสุดกำลัง เนี่ยมันขึ้นได้ไหมตรงเนี้ย เฮ้ยมันเริ่มเหนื่อยละ เหนื่อยละยอ มันขึ้นได้ทุกคน มันขึ้นได้ว่ะเฮ้ย <laughs> นี่แหมเซเว่นอีเลฟเว่นแหมต้องจอดดูซะแล้วว่ามันมีอะไร มันจะต้องมาประมาณนี้แหละ นี่มันก็จะมาสู่ตรงนี้ ถูกไป ถึง safe zone แล้วจ้ะ ในเวลาไม่กี่เวลา เอา ในเวลาไม่กี่นาที พูดอะไรเดี๋ยวพูดเริ่มจะไม่เข้าใจตัวเองซะแล้ว นี่มาแล้วค่ะ สวัสดี safe zone ฉันมาแต่งรถเสริมสวย ไม่ รถสีม่วงมากับเสื้อสีแดง เป็นยังไงล่ะ ยะ อุ้ยแรงนะคะ เฮ้ย เฮ้ย บีบแต่เป็นไงตัวอะไรนะ อุ๊ย <laughs> เหมือนรถขายไอติมว่ะ โอ๊ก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 เหมือนเป็ดปะดูอ่ะ เสริมเสริมเสริม นี่เลย เข้าไปเลยครับพี่ สวัสดีพ่อค้า มันต้องขึ้นนี้ปะ ขึ้นดีนะ ปิดไฟก่อน ลงค่ะ ฮู้ เสียงมันแหม บุบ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  เอ้า ทำไมมันขึ้นไม่ได้คะคุณเมเลอร์ อ๋อ ได้แหละ ปึ้ง โอ้ สีแดงเผือกเลย นี่เลย นี่เลย กดเลย กดเลย กดเสริมสวยไป เฮ้ย มันแพงจังอะ เฮ้ย มันแพงจังวะ 1,600เลยเหรอพี่ กระเป๋าอันเดียวนี่นะ 1,600เหรอ อันเดียวเนี่ย 1,600 <laughs> ต่อมาค่ะ ใส่ค่ะ ใส่ให้หมด จุดที่2 ต่อไปจุดที่3 คือตรงนี้ ก็เป็นกระเป๋าเหมือนกัน แล้วไอ้ข้างหลังตรงนี้ 2,000 เป็นกล่อง นี่ เป็นยังไงอะพี่ เอ้า แล้วยังใส่ได้อีกเหรอ อ๋อ เสริมล้อได้ด้วยโอ้ อันนี้คือล้อ ใช่ปะ เออ มีล้อด้วยทุกคน เยส เอาล้อไปเปลี่ยนได้ด้วย พกล้อไปน้ำจ้ะ สุดยอด เฮ้ย เรียบร้อย เสริมสวยเสร็จแล้วจ้า เอาลงได้จ้า อุ๊ย ถ้าใส่แบบนี้แล้วเราไม่ล็อกอะ คนอื่นเขาถอดของเราได้ปะ ทุกคนว่า บอกฮู้คือกัน
อย่าเสี่ยงครับ
ต้องล็อกเหรอ
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยไปเอาล็อกที่บ้าน <laughs> คุณไม่เลย ฉันยังไม่เอาลง <laughs> เฮ้ย รถเหาะ <laughs> รถเหาะพี่
เฮ้ย
ชิ่งเหรอไหน มันต้องมาอยู่ใกล้ๆอ่ะ นี่ไงทุกคนมันจะมีตัวนี้เห็นไหม นี่มันจะมี1กล่อง 1กระเป๋าสิ 1กระเป๋าเล็กๆ 1 2 3 แล้วก็มีอันใหญ่ๆ นี่อันใหญ่อันเนี้ยที่มันจะใส่ไอ้กล่องลังเราได้1กล่องค่ะ แล้วมันให้ล็อกไหม อ๋อไม่ค่ะ มันไม่ให้ล็อกถ้าเราใส่แล้วมันจะอยู่ในอันนี้ที่ล็อกรถแค่อันเดียว อ๋อเหรอ สุดจัดนะพี่ ไปครับน้อง
ไปกลับ
ผมพร้อมแล้ว ขึ้นเลยครับพี่ขึ้นแล้ว ผมจะพาคุณไปซิ่งเอง เมื่อกี้เรามาทางไหนคะ เมื่อกี้เรามาทางนี้ โอเค ลืม มันฉีดสีได้ไหมเนี่ย กล่องฉีดได้ดีเนาะ มา เรียบร้อย เสริมสวยเสร็จแล้วค่ะ ตกแต่งอ c เซสซอรี่ช่องเก็บของเพิ่มนะคะ อ้าว ลืมเปิดไฟอีกแล้ว <laughs> ว่าอยู่ ทำไมมันมืดจัง เป็นไง ตรงมาเลยค่ะนะ จุดนี้ตรงมาเลย ผมชินทางมาก แล้วก็มาเบี่ยงเข้าตรงนี้ครับพี่ครับ เราก็ตรงไปเรื่อยๆครับ มาแล้ว ตรงนี้เราจะขึ้นได้ไหม เราจะไม่ได้ไปตามเส้นทางหรือ ได้สิ เร่งสปีด โอ้ ขึ้นได้ค่ะ ขึ้นได้ กด W แช่ไว้เลยนะ มาแล้วค่ะ ปกติผีแถวนี้เยอะๆนะ เดี๋ยว ขอดู แวะดูเซฟ อ้ายพี่ จะแวะดูเซเว่นอีเลฟเว่นไม่ได้เลย
เออ
<laughs>
เออ
ล่อผี เล่น
เฮ้ยเฮ้ยมันตีไม่โดนเหรอ
ไม่โดนนะคะ โดนดิ แต่มันโอ๊ยอู้
อู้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 
อู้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 
อู้อู้อู้
อะโดนแล้ว หนีดีกว่า 2% แม่เจ้าโวยแ
หันไปยิงไม่ได้
กนี่มันช่างร้ายกาจ ฉันไม่ยุ่งกับพวกแกก็ได้ 2% เลยคนขับ ทำไมคุณเมลเลอร์ไม่โดนอ่ะ แสดงว่ามันไม่ตีคนนั่งค่ะ มันน่าจะตีคนขับ NPC ก็จะยิงคนขับนี่แหละทุกคนก่อนเพื่อน ว่าจะดูเซเว่นอีเลฟเว่นหน่อยก็ไม่ให้ดูสูก็ได้ พร้อมค่ะ พร้อม หนูว่าเราควรจอดไกลๆว่ะ ลง ไกลเกินไหมพี่ อ๋อ
ไกล
ทำไมมันถึงมาตีหนูทุกคน หนูไม่ได้ใส่ชุด คุณเมลเลอร์เขาใส่ชุด
เดี๋ยวเข้าเองครับเข้าไปเคลียร์ให้
มาเข้าไปเข้าไป
เอาเปิดไฟดิเออ
มีพี่เอ็นไหม เฮ้ย มันไม่กัดคุณเมลเลอร์จริงๆ มันมาหาหนูแล้วพี่
ไหนอะ
นู่น มันวิ่งมาจากป่านู่น เอานั่นมันผีหรือคนวะ อ๋อ ผีนี่นะ มันวิ่งมาจากป่าแล้วทุกคนน่ากลัวมาก ไอเจจะอยู่รอบนอกก่อนรอให้คุณเมลเลอร์เขาเคลียร์ แสดงว่าคุณเมลเลอร์ใส่ 0% มันไม่กัด มันไม่กัดใช่ไหมคะ
ไม่กันเลยเนี่ย
เฮ้ย แสดงว่า ชุดเวทมนต์ 0% ก็ยังใช้การได้นะคะทุกคนค่ะ มันมาหาข้าน้อยแล้ว อย่ามานะ นี่คือปืนพระราชทานนะ แกรู้หรือเปล่า เดี๋ยวเหอะ <laughs> เจก็จะ วิ่งไปวิ่งมา ทำไมฉันไม่เปิดไฟ เฮ้ยเฮ้ย ใครยิงมาวะ เอ้า ทำไมมันทำ คุณเมลเลอร์ทำไมปืนมันพุ่งมาหาหนู
รู้อ่ะ
เออ แม่เกือบตุย
แสดงว่าปื
เฮ้ย
นมันแรงอะเด
ปาดทิโท
M249
มันทะลุปูนมาหาอีฉันเลยค่ะ อู้ ไม่ได้เลยนะเนี่ย ต้องอย่าไปอยู่หน้ากระสุนคุณเมลเลอร์ว่ะ
อืม
หนูมาแล้ว ว้าว ชุดมันคือชุดเวทมนต์จริงๆทุกคน ถึงแม้มันจะศูนย์ มันก็ยัง ผีไม่กัดนะ เฮ้ยเลิศว่ะ หนูเดิน หนูเดิน เอาน้ำดื่ม อาหารไม่เอาแล้วกันมันเน่าอ่ะ
เดินวะ เอาของเลยครับ
เสียงผี
สะดอนละ
โอเคค่ะ UMP เอ้า ทำไมไฟ KJ ไม่ออก เอ้า ถ่านไม่มี ถ่านมีนี่พี่ เดี๋ยวนะ อ๋อ ถ่านน่าจะหมดอายุ แต่ทำไมมันเปิดปิดได้ล่ะ บั๊ก เอา โอเค ช่างมันเถอะ ปล่อยมันไป ด้านบนล่ะคะ ตอนกลางคืน NPC นอนเหรอเนี่ย เงียบมาก ปกติมันจะมาแล้วนะ เสียงใครเดินน่ะ
นี่เจอทอมมี่
เย้ โอ้ เมื่อกี้ KJ โดนตบกระเป๋าพังเลยอะ บ้าแล้ว โดนผีตบนิดเดียว อุ้ย boombox อยากได้ boombox จัง เอาไปตกแต่งบ้านค่ะ 100% ซะด้วย boombox อันนี้ อ๋อ ไฟคุณเมเลอร์นึกว่าอะไร โอ้ ดูผีสิคะ มันยืนอยู่ตรงนู้นน่ะ เฮ้ย กี่ตัว วิ อย่างเยอะ จะบ้าไปแล้ว เอ้า KJ ลืมเอาดาบมา ดาบคาตานะมาค่ะทุกคน ซ่อม ซ่อม เอาหมดยัง
หมดแล้วครับ
หมดแล้วได้ไง หนูวางไว้อยู่พื้น หนูจะไปเอา boombox เอาเงินยังคะ
เฮ้ยทำไมเฮ้ยมีของเก็บได้เยอะนะเนี่ย
ผีมา
อ่า
ผีอยู่ไหนอะ ช่วยหนูด้วย ผีมันมาเยอะเลย
ลงมา เกิดเร็วจังวะ
<laughs> หนูอยู่ในนี้ หนูมาเอาเงิน
น่าจะมีแบบ มันน่าจะให้เราไปซ่อนในตู้ได้
หนูอยู่ในคุกค่ะ หนูเป็นคนของคุกแล้ว ตอนนี้ เดี๋ยวนะ หนูขอเอาตังค์ก่อน หู ตังค์หลัก10 70 80เลยพี่ ตังค์อย่างเยอะ ราคาตังค์ เอ้า ผีนอน มันมาแล้วค่ะจัดการมันให้หนูหน่อย อ้าวผีตายแล้วตอนนี้ ว้าว
ขัดลำกล้องอะไรตอนนี้วะ
ไม่เป็นไรหนูอยู่ในคุกอยู่ มันไม่ถึงตัวหนูแน่นอน มันวักมาอีกแล้วค่ะ อ้าวมันวิ่งไปหาคุณมาด้วยวะ โอ้ จะยิงปะทะกันแบบนั้น <laughs> เราต้องหลบๆกันนิดนึง หนูหลบแล้ว <laughs> นี่หนูอยู่ในนี้ <laughs> มันขึ้นมายังหนูจะไปตาม ไป วิ่งเลยวิ่งนำวิ่งนำ มันมาตามหนูแล้วหลังหนูมาถอย โย่ เดี๋ยวคุ้มกันก่อนอย่าเพิ่งขึ้นรถมันถอยไม่ได้ เออ
มันวิ่งไปนู่นวิ่งไปนู่น
โอเคมาผมสตาร์ทติดแล้ว Let's go กลับบ้านกันค่ะ <laughs> ผมได้รถ มาขายของแล้วพี่รถซื้อแกงคุณซื้อแกงของฉัน ตอนกลางวันมันน่าจะสวยกว่านี้ อ้าวเปิดไฟเปิดไฟทำไมอีแม่ใหญ่ห่วย <laughs> หนูเห็นไฟจากไอ้ปืนคุณเมเลอร์น่ะหนูคิดว่าตัวเองเปิดไฟแล้วไป เบสอย่างจะเท่อะ เป็นผู้หญิงต้องแข็งแกร่งค่ะขับรถสำล้อให้ผู้ชายนั่งค่ะไปเลย โอเคค่ะทุกคนค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ KJ กับคุณเมเลอร์พาทุกคนมาหมู่บ้านข้างๆนะคะทุกคนแล้วก็ไปเสริมสวยรถคันนี้คุณซื้อแกงค่ะพวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับ